สำหรับโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ เนื่องจากโรคเนี่ยตัวโรคเนี่ยเป็นโรคที่ค่อนข้างเรื้อรังนะคะ มีการอักเสบเป็นระยะเวลานานเนาะ การรักษาของเราเนี่ยจึงต้องใช้พลังใน 3 ด้านด้วยกันที่จะมาช่วยในการรักษาผู้ป่วย ด้านแรกก็คือตัวผู้ป่วยเองนะคะ เราก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องสุขศึกษาการปฏิบัติตัวนะคะ ว่าผู้ป่วยควรทำอย่างไร ไม่ให้ข้อที่จะถูกทำลายไปมากกว่านี้ การรับประทานยาต้องทำตัวอย่างไรนะคะ อย่างที่2ก็คือการรับประทานยานะคะ และอย่างที่3ถ้าหากเกิดมีความผิดปกติของข้อ มีข้อพิการผิดรูป การผ่าตัดก็จะมาช่วยส่งเสริมในการรักษาณจุดนี้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าโรคเนี่ยเป็นโรคที่มันค่อนข้างใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะมีการนอกลู่นอกทางไปบ้างนะคะ เราก็อยากจะมาเตือนคนไข้ว่าถ้าเกิดว่าท่านทำการกระทำดังต่อไปนี้ก็อาจจะทำให้โรคแย่ลงได้ค่ะ ข้อ1ก็คือการไปซื้อยามาทานเอง หรือการซื้อยาชุดมาทานเองค่ะ เนื่องจากการซื้อยามาทานเอง หรือว่าการซื้อยาชุด โดยเฉพาะยาชุด ยาหม้อ ยาเมือง ยาสมุนไพร พวกนี้นะคะ ในปัจจุบันบ้านเรามีขายหลากหลายตำรับค่ะ แต่ว่าในแต่ละตำรับนั้นโดยมากเนี่ยจะมีส่วนผสมเหมือนกันได้แก่ตัวสเตียรอยด์ การที่มีสเตียรอยด์ทำให้โรคดีขึ้นจริง คือโรคที่ดีขึ้นจริงนั้นคือลดอาการปวดได้ แต่ ยาสเตียรอยด์พวกนี้ไม่ได้ไปเปลี่ยนการดำเนินของโรค ถ้าเรากินไปนานๆ อาการปวดหายจริง แต่โรคแย่ลง ข้อเราจะผุก่อนมากขึ้น จะเกิดการพิการของข้อมากขึ้น และยิ่งกินไปนานๆนานๆเนี่ย การที่เรากินไปเยอะๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ยาสเตียรอยด์เนี่ยก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เกิดกระดูกผุกร่อน การทำให้ฮอร์โมนผิดปกติ ทำให้เกิดโรคเบาหวาน ทำให้กระดูกผิดรูป และที่สำคัญทำให้เกิดติดเชื้อได้อย่างง่าย ผู้ป่วยมีโอกาสติดเชื้อจนกระทั่งเสียชีวิตได้ นอกจากยาชุดที่มีส่วนผสมของตัวสเตียรอยด์แล้วนะคะ ก็ยังมียาชุดที่มีส่วนผสมของยาที่บอกว่าเป็นชื่อฟีนิลบิวทาโซน ยากลุ่มนี้เนี่ยยังจะทำให้ ตัวไขกระดูกฝ่อมีเลือดออกในกระเพาะอาหารร่วมด้วยค่ะ นอกจากยาชุดแล้วถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะไปซื้อยาที่ร้านขายยา แล้วซื้อยาแก้ปวดข้อ ยาแก้ปวดข้อเหล่านั้นจะมีส่วนผสมของยาอันตรายที่เป็น NSAID กลุ่มยา NSAID นี้ถ้าเกิดว่าท่านกินยาไปนานๆ และปริมาณมากๆ ก็จะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนจากยาเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารอักเสบ กระเพาะอาหารทะลุ เลือดออกในกระเพาะอาหาร หรือแม้กระทั่งไตวายได้ค่ะ ข้อ 2 ถ้าเกิดว่ามีผู้ใดมาโฆษณาชวนเชื่อท่านว่ามีวิธีหรือว่ายาอะไรที่วิเศษ หรือว่ายาเทวดาที่สามารถรักษารูมาตอยด์ให้หายได้ภายใน 3 วัน 7 วัน ท่านก็ไม่ควรเชื่อ เพราะว่าการที่สามารถรักษาได้ 3 วัน 7 วัน แสดงว่าเขามียาที่มีส่วนผสมของสารอันตราย โดยเฉพาะตัวสเตียรอยด์อย่างที่กล่าวไปเมื่อข้างต้น ข้อ 3 ถ้าหากอาการปวดเป็นมากแล้วมีคนแนะนำให้ท่านฉีดยาสเตียรอยด์เข้าข้อ ข้อนี้หมอก็แนะนำว่าอาจจะต้องได้อยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าการฉีดสเตียรอยด์เข้าข้อ มันจะทำให้ข้อเนี่ยมีการอักเสบได้ง่าย มีการติดเชื้อได้ง่าย และทำให้ข้อผุกร่อนได้ง่าย โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ เป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ ถ้าหากผู้ป่วยเนี่ยมาพบแพทย์ตั้งแต่มีระยะอาการเริ่มแรก และได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าหากท่านคนไหนที่มีความสงสัยเกี่ยวกับโรค หรือว่าอาการที่คล้ายกับรูมาตอยด์สามารถมาพบแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลลานนานะคะ